และวันนี้ดิฉันก็อาจจะเอาสิ่งดีๆมาให้พี่น้องซีบัคธอร์นได้รู้นะก็คือ growth hormone นะคะ growth hormone คือฮอร์โมนการเจริญเติบโตคือฮอร์โมนที่ผลิตจากต่อมใต้สมองนะคะและส่งเข้าสู่กระแสเลือดนะคะมีหน้าที่ในการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะเป็นฮอร์โมนที่มีอิทธิพลต่อความสูงและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะในวัยเด็กอาขาด growth hormone เกิดจากความผิดปกติของต่อมใต้สมองก็คือต่อมพิทูอิตารีและต่อมไฮโปทาลามัสนะคะต่อมพิทูอิตารีคือต่อมใต้สมองเป็นต่อมไร้ท่อที่มีบทบาทมากในการควบคุมการสร้างหรือหลั่งฮอร์โมนนะคะของต่อมไร้ท่ออื่นๆให้หยุดสร้างและหลั่งฮอร์โมนออกมานะคะและเมื่อระดับฮอร์โมนลดลงถึงจุดหนึ่งแล้วนะคะพิทูอิตารีจะออกคำสั่งให้ต่อมเหล่านั้นหลั่งฮอร์โมนและสร้างฮอร์โมนไฮโปทาลามัสนะคะเป็นศูนย์ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายในการนอนหลับนะคะการเต้นของหัวใจความดันเลือดความหิวความอิ่มเลยนะคะและเป็นศูนย์ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะเช่นโศกเศร้าดีใจความรู้สึกทางเพศนะคะความกระหายน้ำนะคะไฮโปทาลามัสอยู่ที่ด้านล่างของสมองส่วนหน้านะคะและอยู่เหนือต่อมพิทูอิตารีหรือต่อมใต้สมองนะคะผลการวิจัยของสหรัฐอเมริกาสมาคมรังสีวิทยาแห่งอเมริกาเหนือนะคะที่นครนิวยอร์กนะคะเขาบอกว่า คนที่กินยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะคือยาเม็ดที่ทำให้เรามีลูกนะคะทำให้ส่วนสมองไฮโปทาลามัสเล็กลงนะคะและสมองเล็กลงจะทำให้อารมณ์เรานะคะเกรี้ยวกราดนะขี้โมนะคะคือโมร้ายนะคะเออจากการทดลองนะคะและยังส่งผลให้เกิดภาวะซึมเศร้าหรือโรคซึมเศร้านะคะแล้วก็ growth hormone คือฮอร์โมนเจริญเติบโตนะคะเด็กขาดฮอร์โมนหรือหลั่งฮอร์โมนไม่เพียงพอจะทำให้ตัวเตี้ยนะคะ growth hormone นี้หลั่งจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านะคะ growth hormone ประกอบด้วยกรดอะมิโนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดตัวนะคะการหลั่งจากเด็กจะหลั่งมากซึ่งในช่วงกำลังเจริญเติบโตนะคะเด็กเกิดมาขณะหลับเวลาเด็กนอนหลับนะก็บอกให้เด็กเล็กๆให้พยายามให้เด็กหลับนะคะอย่าให้เด็กตื่นเพราะสมองก็จะได้พัฒนานะคะผู้สูงอายุ growth hormone จะลดลงหลั่งลง การหลั่งของ growth hormone จะลดลงนะคะเพราะอายุมากนะคะ growth hormone มีฤทธิ์กระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะมีผลต่อเซลล์ต่อเนื้อเยื่อและอวัยวะทุกเกือบทุกชนิดนะคะเด็กจะทำให้สูงนะคะผู้ใหญ่นะพอพอเลยอายุยี่สิบห้าแล้วนะการสูงก็จะลดลงนะคะก็จะทำให้กว้างและหนาให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะถ้าผู้ชายก็ผู้หญิงก็ทำให้ส่วนตัวของผู้หญิงก็กว้างขึ้นนะคะแล้วก็สมส่วนนะคะ growth hormone มีผลต่อเมตาบอลิซึมหรือกระบวนการสร้างและสลายสารของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันและอิเล็กโทรไลต์นะคะมี growth hormone ในวัยผู้ใหญ่ที่ทำให้เราเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่แก่เร็วนะคะเห็นไหมคะถ้า growth hormone หลั่งนี้เราจะไม่แก่นะคะเราจะเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดกาลผิวหนังก็จะไม่เหี่ยวนะคะเขาบอกว่าการ growth hormone จะทำให้เป็นโรคอ้วนนะคะเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคหัวใจ หลอดเลือดกระดูกพรุนนะคะกระดูกหักได้ทำให้อ่อนล้าผิวบางและแห้งนะคะสุขภาพทางจิตลดลงนะคะไม่ชอบเข้าสังคมเกิดภาวะซึมเศร้านะคะและทำให้เกิดเป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งได้นะคะบอกกินอาหารและโกรทฮอร์โมนกินจากไหนนะคะก็จากผักผลไม้เนื้อสัตว์นะคะกระบวนการปรุงอาหารเหล่านั้นนะคะถ้าเรากินจากผักผลไม้บอกแล้วว่าเป็นเป็นอาหารที่มีพิษสะสมหรือมีอนุมูลอิสระนะคะจะทำให้ร่างกายของเราได้รับพิษแล้วก็ได้รับอนุมูลอิสระเข้าในร่างกายนะคะเราก็กินวิตามินเข้าไปก็วิตามินเสริมที่ดีที่สุดของเราตอนนี้ก็คือ ซีบัคตอนนะคะเพราะในซีบัคตอนนี้จะมี สารที่ไปช่วยให้ growth hormone หลั่งตามปกตินะคะคนเรานะคะถ้าจะให้ growth hormone หลั่งก็เราจะนอนสี่ทุ่มจนถึงตีหนึ่งนะคะหรือนอนให้ได้แปดชั่วโมงนะคะ growth hormone จะหลั่งหรือเรานอนกลางวันก็ได้นะคะเวลาออกกำลังกายแต่เราต้องนอนหลับไปสนิทนะคะ สิ่งอะไรที่ช่วย growth hormone ให้หลั่งปกตินะคะจะทำให้เป็นโรคอ้วนโรคหลอดเลือดก็มีนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระก็ในซีบัคตอนนะคะมีมากกว่าสูงถึงสี่เท่านะคะในซีบัคตอนคือสารสามารถยับยั้งหรือชะลอการเกิดปฏิกิริยาหรือต้านไม่ให้เชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายนะคะลดการเกิดมะเร็งนะคะชะลอการแก่ชรานะใครไม่ชอบเลยถ้าแก่ชราพูดถึงชราแล้วไม่ชอบกันสักคนหนึ่งค่ะอยากเป็นหนุ่มเป็นสาวตอนนี้หกสิบกว่านะคะ ตอนนี้ดิฉันพูดตามกลางสายฝนเนี่ยเราบางทีได้ยินบ้างไม่ยินบ้างขอโทษนะคะแล้วก็สองเมลาโทนินหรือฮอร์โมนที่สมองของเราสร้างขึ้นมาโดยธรรมชาตินะคะเพื่อควบคุมการนอนและเป็นนาฬิกาชีวภาพของร่างกายนะคะโดยสมองสั่งให้หลั่งฮอร์โมนชนิดนี้ขึ้นมาในช่วงเวลากลางคืนนะคะทำให้ร่างกายรู้สึกง่วงและหลับนะคะปกติสมองจะผลิตเมลาโทนินออกมาในช่วงเวลาสามทุ่มนะคะและอยู่ในกระแสเลือดเป็นเวลาสิบสองชั่วโมงนะคะค่อยๆลดลงพร้อมกับการเพิ่มขึ้นของแสงอาทิตย์นะคะเวลาเก้าโมงเช้าระดับเมลาโทนินในร่างกายก็จะลดลงจนวัดไม่ได้นะคะต่อไปก็ซิโตเฟสนะคะเป็นกรดอะมิโนนะคะในร่างกายซึ่งสร้างเองไม่ได้นะคะนอกจากได้จากภายนอกก็ได้จากซีบัคตอนนะคะเมลาโทนินบอกว่าร่างกายสร้างได้นะคะแต่พออายุมากนะคะก็การสร้างมาลดน้อยลงแล้วคนอายุมากจะไม่ค่อยนอนนะคะนอนเป็นโรคนอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะคะ บางคนคิดมากเงินในกระเป๋าก็ไม่มี โรคโควิดก็มาเงินก็น้อยจะทำยังไงนะคิดมากนอนไม่หลับนะคะเมลาโทนินก็จะไม่หลั่งมันนะคะ ทำให้เราแก่ลงเรื่อยๆนะคะเราก็ต้องกินซีบัคตอนเข้าไปนะคะเพื่อให้เราหลับนะคะเพื่อจะให้เมลาโทนิน เขาหลั่งออกมาจากใต้สมองนะคะต่อไปซิโตเฟสเป็นกรดอะมิโนในร่างกายนะคะสร้างเองไม่ได้ถ้าได้จากภายนอกก็ถ้าเรากินก็ได้สับปะรดเชอรี่นะคะพวกในอาหารโปรตีนโปรตีนสูงก็คือในเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะคะแต่บอกแล้วว่าเนื้อสัตว์ทุกชนิดเรากินนะคะ เรากินต้องระมัดระวังนะคะไม่มีซิปตนเฟ้นนะฮอร์โมนชนิดนี้จะเป็นโรคซึมเศร้านะคะเราจำเป็นต้องกินนะคะเพื่อไม่เป็นโรคซึมเศร้าบางคนเป็นโรคซึมเศร้าไม่สามารถทำอะไรอะไรได้นะคะ คิดไม่ออกบอกอะไรไม่ได้บางคนเหลือฆ่าตัวตายนะคะอย่าฆ่าตัวตายนะคะเราหาเพื่อนคุยนะคะมาอยู่ในบริษัทโซจุนนะคะเราจะได้พบเพื่อนนะคะจะได้มีเงินใช้นะคะแล้วก็จะได้กินซีบัคตอนเพื่อทำให้ร่างกายของเราไม่เป็นโรคซึมเศร้านะคะต่อไปกรดอะมิโนนะคะกรดอะมิโน จำเป็นต่อชีวิตนะคะสนับสนุนการทำงานที่แตกต่างของร่างกายนะคะโปรตีนในร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยกรดอะมิโน ยี่สิบ ชนิดนะคะทำให้คนเรามีสุขภาพดีนะคะถ้าไม่มีกรดอะมิโนร่างกายเราก็จะไม่เจริญเติบโตตามวัยนะคะอาจจะเป็นคนแข็งแรงนะคะทำให้คนเรามีสุขภาพดีสร้างรสชาติอาหารนะคะหากกรดอะมิโนลดลงการเจริญเติบโตลดลงนะคะหากขาดมากถึงเสียชีวิตได้นะคะความสำคัญของกรดอะมิโนหรือโปรตีนนะคะต่อไป L-อาร์จินินเป็นกรดอะมิโนจำเป็นร่างกายสร้างกล้ามเนื้อและเซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะ L-อาร์จินินนี้เป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสร้างได้นะคะและก็บอกว่าสร้างจากกล้ามเนื้อและเซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างไนตริกออกไซด์เป็นเป็นสารป้องกันโรคตับแข็งได้นะคะไนโตรเจนออกไซด์ร่างกายสมดุลหลอดเลือดนะคะมี L-อาร์จินินนี้นะคะรักษาสมดุลของหลอดเลือดนะคะจะทำให้หลอดเลือดของเราโปร่งไม่อักเสบนะคะไม่ทำให้เส้นเลือดอุดตันนะคะ L-อาร์จินินตัวนี้ก็จะช่วยนะคะในซีบัคตอนก็จะมีนะคะมีมากด้วยนะคะเราก็กินกรดอะมิโนตัวนี้ในซีบัคตอนนะคะควบคู่กับอาหารนะคะก็บอกว่ารักษาสมดุลหลอดเลือดซึ่งมีผลให้หลอดเลือดขยายตัวทำให้หัวใจและกล้ามเนื้อได้รับออกซิเจนเพิ่มขึ้นการออกกำลังกายได้นานขึ้นนะคะและ growth hormone จะหลั่งเวลาออกกำลังกายนานๆนะคะไอ้ตัวนี้ก็ช่วย growth hormone หลั่งด้วยเวลาเราออกกำลังกายนานๆนะคะ L-อาร์จินินนี้เป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นนะคะแต่ร่างกายสร้างไม่ได้นะคะก็กินคู่กับเนื้อสัตว์กับโปรตีนนะคะก็กินซีบัคตอนนะคะกลูตามินไอซินนะคะเป็นกรดอะมิโนมีส่วนเกี่ยวข้องกับจาการเจริญเติบโตนะคะการทำงานของเซลล์ในช่องท้องและลำไส้นะคะสร้างเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะเมื่อร่างกายเราดีทุกอย่างท้องเราดีนะคะการการเจริญเติบโตของเราก็ดีเราไม่เครียดนะคะเรานอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่นะคะโกรทฮอร์โมนก็จะหลั่งนะคะทำให้เราไม่เป็นโรคอ้วนนะคะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง และก็สวยสมวัยสมส่วนนะคะต่อไปซิงค์หรือสังกะสีนะคะเป็นแร่ธาตุช่วยเจริญเติบโตของผมและเล็บนะคะสร้างเซลล์ใหม่ซ่อมเซลล์ผมเล็บที่อ่อนแอนะคะให้เจริญเติบโตและแข็งแรงนะคะอ่าซิงค์นี่ตัวนี้ดีมากเลยนะคะช่วยร่างกายของเราได้มากมายนะคะอ่าช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในเม็ดเลือดขาวพบแร่ธาตุสังกะสีจำนวนมากนะคะช่วยการทำงานของเอน ไซม์เกือบสองร้อยชนิดนะคะรวมถึงการย่อยและการเผาผลาญสารอาหารต่างๆนะคะซิงค์นี่ช่วยช่วยย่อยและเผาผลาญสารอาหารต่างๆช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายโดยรวมนะคะเป็นอย่างดีช่วยไม่ให้เจ็บป่วยรักษาบาดแผลนะคะ คนที่บอกเป็นบาดแผลโดยอุบัติเหตุหรือบางคนก็ถูกมีดถูกอะไรนะ เรากินซิงค์นะคะเขาจะรักษาบาดแผลให้ให้หายเร็วขึ้นนะคะและช่วยรับรู้รสกลิ่นนะคะร่างกายสร้างไม่ได้นะคะซิงค์หรือสังกะสีนี่นะคะจะได้จากภายนอกแหล่งซิงค์ก็คือหอยนางรมเนื้อแดงปลาทะเลน้ำลึกอาหารทะเลถั่วธัญพืชต่างๆนะคะแต่กว่าเราจะกินพวกนั้นได้นะคะมันก็ใช้เวลานานนะคะกว่าจะย่อยจะอะไรนะคะเรากินเราต้องกินทุกมื้อนะคะแล้วก็กินควบคู่กับซีบัคตอนนะคะเพราะในวิตามินซีบัคตอนก็จะมีซิงค์หรือสังกะสีนะคะที่สุดยอดมากเลยเพราะซีบัคตอนอยู่บนเหนือจากระดับน้ำทะเลนะคะก็อยู่ในเทือกเขาหิมาลัยนะคะบนทิเบตนะคะเขาก็ลากชนชัยลงไปถึงพื้นดินนะคะเขาก็ดูดอาหารดูดซิงค์ขึ้นมานะคะ ทำให้ซีบัคตอนมีซิงค์หรือสังกะสีมากนะคะโคลีนนะคะตับสามารถผลิตได้นะคะแต่เมื่ออายุมากการผลิตของตับของเซลล์ต่างๆก็ลดน้อยลงนะคะเราต้องกินมีอะไรบ้างนะคะโคลีนโคลีนมีในอาหารหลายชนิดนะคะหรือตับ กล้ามคือเนื้อส่วนของกล้ามหมายถึงส่วนของตะโพกถ้าเป็นเนื้อหมูนะคะผักไตก็ส่วนของหน้าอกปลาถั่วต่างๆนะคะผักขมไก่จมูกข้าวสาลีนะคะ ช่วยลดระสะสมตัวของคอเลสเตอรอลนะคะทำให้รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสดชื่นและนอนหลับสบายนะคะถ้าเรากินโคลีนเข้าไปนะคะโคลีนนี่ก็จะช่วยเราหลับสบายด้วยนะคะแต่เมื่อเรากินแล้วเราก็ต้องกินให้ครบทุกมื้ออาหารหลักห้าหมู่เราก็ต้องกินครบนะคะแล้วก็กินวิตามินซีบัคตอนซึ่งเป็นสารเสริมเซลล์ในร่างกายของเราควบคู่กันไปด้วยนะคะแมงกานีสนะคะแมงกานีสทำให้ระบบประสาทสมองทำงานได้ปกตินะคะมีความจำต่อการต่อการสร้างกระดูกด้วยนะคะและสังเคราะห์วิตามิน บี หนึ่ง และวิตามินซีเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในร่างกายนะคะแมงกานีสเป็นเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากนะคะ ช่วยก็บอกว่าสังเคราะห์วิตามินซีและสังเคราะห์วิตามินบีได้ด้วยนะคะเราก็กินเพราะในแมงกานีสก็มีในซีบัคตอนนะคะ เรามาดูซีบัคตอนช่วยประโยชน์เรามากมายนะคะสารอาหารช่วย growth hormone หลั่งนะคะ ช่วยฮอร์โมน growth hormone ร่างกายของเราหลั่งเป็นปกตินะคะต่อมาเราทานซีบัคตอนสกัดสกัดเย็นแล้วนะคะแล้วเราก็มาดูที่ว่ามีผลิตภัณฑ์อีกอีกสองตัวนะคะดิฉันจะให้รู้จักหนึ่งตัวนะคะเดี๋ยวเวลาเกินอาจารย์กำปูว่าอย่าเกินนะคะดิฉันมาอยู่รู้จักวีนัทออยนะคะวีนัทออยนี่เขาก็มีสิ่งที่สำคัญก็คือนะคะ เขาช่วยอะไรได้บ้างนะคะซีบัคตอนก็บอกว่า ซีบัคตอนตอนนี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับตาของเรานะคะสุขภาพตาของเราร่างกายของเรานะคะวีนัทออย ช่วยโรคประสาทตาเสื่อมนะคะเพราะคนไทยและคนทั่วโลกนะคะช่วงนี้มาติดสมาร์ทโฟนกันทุกคนเลยนะคะ ไม่ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะตั้งแต่หกโมงเช้าจนค่ำอยู่กับสมาร์ทโฟนนะคะทำให้จอประสาทตาเสื่อมเป็นโรค computer vision syndrome นะคะปวดหัวปวดไหล่ปวดคอนะคะเจ็บกระบอกตาน้ำตาไหลตาล้านะคะเกือบทุกคนเลยนะคะเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะเป็นโรคต้อต้อลมต้อหินนะคะพอเรากินวีนัทออยล์เขาก็จะช่วยได้นะคะเพราะในวีนัทออยล์ก็มีสารอาหารมากมายนะคะมีสารลูทีนนะคะเป็นสารโปรวิตามินเอนะคะเป็นสารกลุ่มแคโรทีนอยด์และแซนโทฟินนะคะของแข็งสีแดงส้มเป็นแคโรทีนอยด์สะสมอยู่ในเซลล์ดวงตานะคะอ่าพอถูกอนุมูลอิสระหรือพอแก่ตัวลงพอแก่ตัวลงนะคะจะลดปริมาณการสร้างลงนะคะแคโรทีนอยด์ที่สะสมอยู่ในดวงตาซึ่งมีหน้าที่ป้องเรตินาและจอประสาทตานะคะช่วยกรองรังสีจากแสงแดดนะคะแสงไฟฟ้าในบ้านเราก็เหมือนกันหากถ้าเรามองนานๆนะคะจะตึกก็จะทำให้ตานี้บางทีมืดดับไปเลยนะคะเรียกว่าตาลายภาษาใต้นะคะภาษากลางก็ไม่รู้เรียกอะไรนะคะก็มีผลต่อสายตาของเราด้วยนะคะเราก็ใช้วีนัทกินวีนัทออยนะคะเรากินตอนเช้าเรากินซีบัคตอนตอนก่อนอาหารเช้าสักสองเม็ดนะคะอมไว้ใต้ลิ้นพอละลายเราก็ดื่มน้ำลงไปเยอะๆนะคะตอนเที่ยงก่อนอาหารเที่ยงเราก็กินซีบัคตอนไปสองเม็ดก่อนนอนเราก็จะกินวีนัทออยไปนะคะสองเม็ดเพื่อช่วยดวงตาของเรานะคะปกป้องจากแสงแดดแสงไฟฟ้านะคะสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตาช่วยปกป้องเซลล์จอของประสาทตาไม่ให้ถูกทำลายนะคะโดยอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระอะไรบ้างนะคะก็คือฝุ่นละออง ฝุ่นละอองที่ไม่พึงประสงค์แล้วก็บางทีก็บางทีเราควันจากท่อรถจากพวกนี้นะคะบางคนมีโรงงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับหมอกควันก็จะเข้าตาเรานะคะเราก็บำรุงตาไม่ให้จอประสาทตาเสื่อมเสื่อมเร็วนะคะเราก็ กินวีนัทออยล์เข้าไปนะคะวีนัทออยล์ดีต่อตามากมายนะคะเพราะก็มีน้ำมันรำข้าวด้วยมีสารโอซานอนช่วยต้านอักเสบภายในร่างกายนะคะช่วยตาแล้วก็ช่วยตัวช่วยร่างกายช่วยหัวใจนะคะมีสารโทโคไนซินอนช่วยปกป้องเซลล์ไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระนะคะทำให้เซลล์กลายพันธุ์เป็นเซลล์มะเร็งมะเร็งได้นะคะมีแคลอรี่ต่ำนะคะกินวีนัทออยล์ทำให้เราน้ำหนักลดได้รูปด้วยนะคะแล้วก็มีโอเมก้าสามหกเก้านะคะช่วยสร้างเซลล์สมองช่วยสร้างเซลล์ดวงตานะคะสุดยอดมากเลยนะคะในวีนัทออยล์นะคะต่อไปก็บีชายนะคะที่ฉันขอพูดคร่าวๆนะคะเพราะในเพจก็บอกมาแล้วนะคะบีชายคือครีมมอยเจอไรเซอร์นะคะครีมยกกระชับ หน้าหรือยกกระชับส่วนต่างๆของร่างกายนะคะที่เราอยากให้เต่งอยากให้ตึงนะคะแล้วก็มีเอสโตรเจนด้วยนะคะมีเอสโตรเจนในมันเทศป่านะคะเขาบอกว่าเอสโตรเจนนี้ ช่วยช่องคลอดของสตรีหรือผู้หญิงนะคะบางคนพออายุมากช่องคลอดจะแห้งนะคะถ้ามีครอบครัวและผู้ชายก็ไม่ชอบผู้หญิงช่องคลอดแห้งนะคะเราก็ใช้ บีชายนะคะทาที่ข้อมือหลังมือนะคะแล้วก็ข้างขาของเราที่หน้าที่หน้าอกนะคะที่คอและที่ใบหน้าเราก็วนนวดนวดนวด วนๆนะคะและที่หลังหลังหูก็มีต่อมน้ำเหลืองตรงนี้เราก็ทานะคะเขาก็จะไปตามเส้นเลือดนะคะทำให้ร่างกายของเรา เต่งตึงส่วนไหนอยากให้ยกกระชับเขาก็ยกกระชับนะคะส่วนส่วนไหนที่ไม่อยากให้ยกเขาก็ไม่ยกนะคะเราก็ใช้สิ่งที่อยากให้ยกให้หน้าอกเราเต่งตึงนะคะตอนนี้ดิฉันอายุห้าสิบกว่าเกือบจะหกสิบแล้วนะคะพอใช้บีชายนี้เออเต่งตึงจริงๆมากเลยนะคะเพราะใช้ทั้งสามตัวยานะคะไม่รู้ว่าถูกกับตัวยาไหนหรือว่าจะสร้างช้างสามผลิตภัณฑ์นะคะเพราะผลิตภัณฑ์ของบริษัทโซจุนนี่เขาดีมากเลยนะคะ และในบีชายก็ยังมีเปลือกโอ๊กนะคะแก้อักเสบในหลอดเลือดแก้บวมแก้คันตามผิวภูมิแพ้ต่างๆนะคะยังมีว่านหางจระเข้นะคะฆ่าเชื้อโรคลดการอักเสบลดลดสิวนะคะเป็นแผลก็หายด้วยนะคะวันก่อนนี้ฉันมีดบาดนิดหนึ่งที่นิ้วชี้นะก็เอาบีชายทาทาไปสองวันแล้วก็พลาสเตอร์เปะติดไว้ไม่ได้ทายาเลยนะคะแล้วมาดูอีกวันที่สองแห้งเลยนะคะแผลสุดยอดมากเลยนะคะบีชายก็บอกว่ามันมี ว่านหางจะหางจระเข้นะคะลดการอักเสบทำให้แผลหายเร็วนะคะนี่แหละสุดยอดนะสมัยก่อนบ้านเราไม่มีครีมมีชงมีชัยอะไรหรอกนะคะใช้ใบบัวบกใช้ว่านหางจระเข้นี้บางคนถูกซ้อมถูกตีนะคะต้อยดื่มน้ำใบบัวบกแก้พกแก้ช้ำในหายนะคะนี่ก็คือสุดยอดของบริษัทโซจุนนะคะกองเอาไว้ ในบีชายนะคะพอเราใช้บีชายเราก็กินน้ำหนึ่งแก้วนะคะเพื่อช่วยให้ บีชายนี่เลยไปทางเส้นเลือดนะคะจะได้ผลดีน้ำก็ก็คือออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายเราทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะผิวจะติ่งตึงมีน้ำมีนวลนะคะผิวไม่แห้งกร้านเมื่อเรากินวิตามินซีสองห้าศูนย์แล้วนะคะก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารเช้าสอง softgel ตอนเที่ยงสอง softgel ก่อนนอนทานวีนัทออยสอง softgel นะคะอาบน้ำเสร็จตอนเช้าให้ใช้ใช้บีชายนวดดึงตามร่างกายนะคะอาจจะทำให้เราเต่งตึงนะคะรับรองรับรองร่างกายเราจะ firm มากนะคะหน้าตาสดใสผิวหน้าสวยเนียนอิ่มเอิบนะคะตาสดใสมองแต่สิ่งดีๆของผู้อื่นอ่อนกว่าวัยนะคะใช้ดีบอกต่อหน้าตาเราเป็นปากบอกสรรพคุณสินค้านะคะเราบอกเพื่อนดีหายสุขภาพดีเรามีเงินใช้นะคะเรากินวิตามินฟรีทั้งสามตัวเลยนะคะสุดยอดมากเลยนะคะก็บอกว่าสุดยอดไม่เจ็บไม่ป่วยสุดยอดกว่ามีทองคำนะคะ เจ้าของบริษัทแอปเปิลรวยเป็นหมื่นล้านนะคะแต่ไม่สามารถจะรักษาโรคมะเร็งได้เขาก็เสียชีวิตโดยไม่ได้ใช้เงินก็เหมือนเรานะคะเรามีเงินมากมายไว้ทำไมนะคะเก็บไว้ในธนาคารเราก็ใช้ไม่ได้นะคะใช้ก็แค่ส่งถึงเชิงตะกอนนะคะอยู่เบื้องหลังลูกหลานแย่งเงินเราถ้ามีเยอะนะคะเราก็ใช้รักษาตัวเองนะคะซื้อวิตามินมาทานให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ ก็บอกว่านอกจากบริษัทโซจุนเรายังเป็นเจ้าของบริษัทอีกด้วยนะคะคนอื่นเป็นไม่เป็นแต่เราทุกคนเป็นบริษัทโซจุนนะคะเราดูแลบริษัทของเรานะคะเราขาย วิตามินซีบัคตอนเรากินนะคะไม่ว่าอายุเราน้อยร้อยล้านเราก็เป็นเจ้าของบริษัทได้นะคะขอบคุณท่านซีอีโอโทนี่คนหนุ่มสมองเพชรนะคะที่นำของดีๆมาสู่ประเทศไทยทำให้คนไทยสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณมากนะคะท่านซีอีโอโทนี่และท่านตังโปในวันนี้นะคะดิฉันจะนำสิ่งดีๆมาบอกเล่าให้ท่านฟังอีกนะคะเกี่ยวกับซีบัคตอนวีนัทออยและบีชัยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำมันซีบัคธอร์น สองร้อยห้าสิบ จากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ที่มีวิตามินซีสูงกว่าผลไม้ทุกชนิด มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย จนทำให้ทุกคนที่ได้สัมผัสแล้วบอกว่าดีจึงบอกต่อ